สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่ ชุมชนแก่งคอย สถานีรถไฟนะจ๊ะ ก็มาขึ้น รถไฟไปเขื่อนอะไร
ป่าสักชลสิทธิ์เป็นรถไฟขบวนที่เขาจะเปิดแค่ปีละครั้งใช่ไหม
โอเค อืม
เราก็ต้องจองมาก่อนนะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยว
ไปดูกัน
พาไปดู ไป
ไป
โดน ปล่อยทิ้งให้รอ คนไปซื้อหมูปิ้ง เนี่ยฝากกระเป๋าไว้แล้วก็วิ่งไปไหนก็ไม่รู้ ฉันก็ยืน ครับ ชมหน้านะดูเดินไม่มองรถเลย เขาบอกว่าเราจะต้องขึ้นที่ชานชาลาที่4คันที่6เนาะเขาบอกว่าให้มารอตรงสะพาน
นี่ไงซื้อหมูปิ้งตุนไว้ด้วย
โอเค
กับขนมเบื้องแล้วก็ถั่วอยู่ข้างหน้า
บอกว่าขบวนนี้จะมี16โบกี้ปะ
อืม16 โบกี้
ค่อนข้างเยอะนะเราต้องดูให้ดีว่าเราจะขึ้นโบกี้ไหนแล้วก็ถามพี่เจ้าหน้าที่ได้เลยแล้วก็ มารอตรงจุดนั้นไม่งั้นเดินไกลนะทุกคน
กินถั่วเติมพลัง
A few moments later.
สวัสดีจ้า ที่แก่งเสือเต้น
ขณะนี้เรากำลังไปทางรถไฟลอยน้ำ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เชิญชมวิวได้
แล้วรถไฟลอยน้ำตอนนี้เราอยู่บนเขื่อนป่าสักชล
ไม่น่าได้ยิน
วิวสวยมากเลย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ปฏิบัติการสไปเดอร์แมนถ่ายรูป นี่ดูท่าทุ่มเทมาก
อ่ะเหยียบ อีกนิดนึง อ่ะ มีคนตกเยอะลองดูดิมีแบบเรือ ดักเก็บคนตกไปข้างล่าง
เขามาไว้แบบรอช่วยเหลือ
รอช่วยเหลือ เอานี้อากาศเป็นยังไง
อากาศเย็นสบาย
อ่า
แล้วก็รู้สึกสดชื่น มีเวลา 20 นาทีกดชัตเตอร์แบบรัวๆเลยค่ะ
อืม เอาไป
ครั้งแรกเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั่งรถไฟเอียงตอนนี้เอียงประมาณสัก
เอียง
10-15 องศา
10 องศา
มีเจ็ตสกีคอยช่วยเหลือกรณีคนตกน้ำด้วย
จากจุดชมวิวแล้ว
มา
จะเดินทางไปที่โคกสลุง สถานีโคกสลุงจะเป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าโอท็อป ชาวบ้านก็จะนำสินค้ามาขาย เขาแนะนำว่าอะไรนะอร่อย
มีหลากหลายเลยครับ หลากหลายมาก
เมื่อกี้เขามาบอกแล้วว่ามีอะไรที่อร่อยต้องลอง แล้วหลังจากนั้น
ใกล้ๆเลย
มีเวลาแค่ 30 นาที แล้วก็จะออกจากสถานีโคกสลุง ไปที่สถานีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
A few moments later.
ทุกคนแล้วก็มาจอดแวะพักซื้อของที่โอท็อปกันในเวลา30 นาทีในการซื้อ บรรยากาศ
เม็ดทานตะวัน
เอา20แล้วกันนะ ครับผม สแกนจ่าย
อันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นร้านค้าที่เป็นคนในพื้นที่มาขายเนาะ ส่วนมากจะเป็นปลาเนาะที่เห็นปลาย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น่าจะเป็นปลาในพื้นที่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนคนในชุมชนด้วยให้มาขายเนาะ
อืม
เพราะว่านักท่องเที่ยวก็จะมาจากกรุงเทพแล้วก็มา จุดพักตรงนี้เนาะ คนใน หมู่บ้านแถวนี้ก็มาขายของได้
ใช่มีคนญี่ปุ่นด้วยนะ
นี่บรรยากาศหลังร้าน ก็ค่อนข้างคึกคักมากนะ โอเค ตอนนี้รถก็มาจอดที่สถานี
เขื่อนป่าสัก
ใช่ แล้วเขาก็จะมีคิวรถตู้ตรงนี้เต็มเลยเนาะ แล้วก็ให้เราอะนั่งรถตู้ ไปเที่ยวได้5 ชั่วโมง แล้วก็กลับมาขึ้นรถตอนบ่ายประมาณบ่าย 3
อืม
โอเคก็ เดี๋ยวไปดูว่ารถตู้ราคาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปตรงไหนบ้าง
ป่ะ
นี่ก็จะเป็น บ้านกล้วยไข่ เขาบอกว่ามันจะมีรถกอล์ฟแล้วก็มีกาแฟให้กิน
จาก ชมเขื่อนเสร็จแล้ว เราก็ไปที่โคกสูงไปช้อปปิ้งอาหารเอาโอท็อปสินค้าโอท็อปของชาวบ้าน แล้วก็หลังจากนั้นเขามีเวลาให้กับเราแค่ 30 นาทีนะ ตอนนั้นเราก็รีบขึ้นรถแล้วก็ รถไฟก็จะมาถึงที่สถานีเขื่อนป่าสักอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คราวนี้เราจะต้องลงตรงนี้เขามีเวลาให้เราท่องเที่ยวทั้งหมด 5 ชั่วโมง เราก็เลยมีบริการเรื่องรถตู้
เท่าไหร่
โดยคนละ 70 บาท
<laughs> ทำไม
บ้านกล้วยไข่
มาทำไม
มาชมดอกทานตะวันแล้วก็กินกาแฟ ให้อาหาร วัวอาหารหมู ป้อนนมนะ ลองมาชิมดูแล้วกันนะ กินกาแฟส่วนลด 20%
20 บาท
เอ้ย20 บาท20 บาท อร่อยแก้วละ100อันนี้เป็น สวนของบ้านกล้วยไข่นะอยู่ด้านหลังคาเฟ่ ก็จะเห็นทุ่งทานตะวัน ตอนนี้ อยู่กำลังโตอยู่ครับประมาณ1ทุ่งแล้วมีหลายๆทุ่งกำลังปลูกอยู่ ถ้าเต็มพื้นที่จะสวยกันนี้เยอะเลยนะครับ เชิญมาชมได้เลยครับ
ทานตะวัน นนทานตะวัน นี่ดอกใหญ่มาก เทียบกับนิ้วก้อย ดูดิ นี่ยังไม่ได้ใหญ่ที่สุดนะ อันนี้นั่งรอคิว คาเฟ่อยู่เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีบัตร สีชมพูที่เป็นตั๋วเขาจะได้ลด ด้วย
อืม
ขอสัมภาษณ์หน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างที่รถไฟ ชมวิวจัด1 ปีต่อ1 ครั้งในเดือนที่อากาศหนาวที่สุดในประเทศไทยคะ
ก็ยังร้อนอยู่ดี <laughs> แต่ก็โอเค ถ้าฤดูร้อนน่าจะเป็นคนน้อยอยู่นี้แต่แบบถ้าเป็นอะไร limited time น่าจะให้ลูกค้าเยอะนี่ลูกค้าค่อนข้างเยอะคนเต็มรถไฟเต็มไปหมดเลย เออประมาณนั้น
ใช่เมื่อเช้าว่าหนาวอยู่นะแต่พอเริ่มสายๆแบบโอ้เหงื่อแตก
น้ำบักกูดอร่อยแนะนำ
A few moments later.
ร้อย จริงป่ะจริง
นี้อยู่ที่สถานีเพื่อจะขึ้นรถหนอนไปดูสันเขื่อน ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางไปกลับอยู่ที่1 ชั่วโมง ค่ารถคนละ 30 บาท คนเยอะมาก เต็มทุกคัน เหลือเที่ยวสุดท้ายบ่าย 2:15 ซึ่งจะกลับมาบ่าย 3:15 เกรงว่าจะไม่ทันรถไฟเขาบอกให้พร้อมที่สถานี รถไฟอยู่ห่างจากนี่ไปอีก100 เมตรให้เดินไปเองแล้วค่ะ ไม่มีรถตู้ให้แล้ว ฉะนั้นตอนนี้จบข่าวไม่ได้ไป
สุดท้ายก็มานั่งกินข้าวรอ
โอเคโอ้เผื่อดีดีดี
เวลาขึ้นรถ มีคอหมูย่างแล้วก็ตำโคราช
สักครู่สัก นี่ อร่อย เอาคุณแม่ ถ่ายให้เห็นในกล้องได้โชว์กล้องนะ
อันนี้คือตำโคราชนะคะ เป็นแบบนี้ซึ่งมันไม่เหมือนตัวตำโคราช
พูดก่อนนะ
แต่รสชาติเป็นยังไง ก็คือตำปูปลาร้านั่นแหละ
นี่ตรงนี้คือศูนย์อาหารนะ อยู่ตรงข้ามกับ ที่นั่งรถไฟตัวหนอนตรงนี้ แล้วก็หันไปฝั่งนี้ก็คือสถานีรถไฟห่างไป 100 เมตร คือถ้าเกิดว่าใครลงรถไฟมานะแล้วก็ไม่ได้อยากไปกับรถตู้ที่ไปสถานที่ต่างๆ ซึ่งแล้วแต่คนเนาะ มันจะมีไปทานตะวันมีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แล้วแต่คนจะชอบ แต่ถ้าเกิดว่าแบบนั่งรถไฟมาก็คุ้มแล้วไม่อยากเหนื่อยอะไรเงี้ยก็ มาทานอาหารที่ศูนย์อาหารนี้ได้อาหารเยอะมากเนาะแล้วก็มานั่งรถไฟตัวหนอนตรงนี้ได้จะออกทุก1 ชั่วโมงนะทุกคน
โอเคทุกคนกำลังกลับแล้วนะ นั่งรถกลับ ลองไปดูร้านอาหาร ของรถไฟกันนะทุกคน ราคาก็ไม่ได้แย่ประมาณ40-90 บาท ก็ใครสนใจก็มาลองดูได้ โอเค เดี๋ยวจะนั่งรถกลับละ เดี๋ยวจะแยกกันที่สถานีแก่งคอย โอเคบ๊ายบายก่อน